สวัสดีจ้า OAT SUKE Channel จะมาสอนปั้นหนอนน้อยจากช่องหนอนหนัง จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มต้นจากการออกแบบตัวละครพี่ท้อปหนอนหนัง แล้วปริ้นให้เท่ากับขนาดที่เราจะทำการปั้นนะครับ จากนั้นเอาลวดมาทาบกับตัวแบบ เพื่อที่จะทำโครงของเจ้าหนอนน้อยกันนะ ดัดลวดไปในส่วนกลางของลำตัวให้พอดี แล้วใช้คีมตัดลวดที่เกินออกมาได้เลย นำกระดาษฟอยล์มาขยำเป็นวงกลม เราจะเริ่มในการทำแกนของหัวน้องหนอนกันก่อนเลยนะครับ ขยำให้กลมที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ อาจจะต้องใช้พลังในการบีบนิดนึงนะ ต่อมานำกระดาษฟอยล์หุ้มให้ทั่วลำตัวของน้องหนอนน้อยกันเลยนะครับ คราวนี้อาจจะต้องใช้ฟอยล์ในปริมาณที่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าตัวน้องค่อนข้างอ้วน พยายามบีบอัดฟอยล์ให้แน่นเลยนะ ไม่งั้นอาจทำให้งานเกิดรอยแตกร้าวได้ภายหลังนะครับ เตือนแล้วนะ คราวนี้ถึงการประกอบร่างของหัวและตัวเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ผมนำฟอยล์กลมๆ ยัดเข้าไปในโครงลวด แล้วยึดมันเอาด้วยเทปกาวนะครับ และทำการหุ้มในส่วนที่เหลือให้ได้รูปทรง แล้วเอาเทปกาวพันยึดฟอยล์ซ้ำด้วยกันให้แน่นหนาอีกทีนึง ก็เป็นอันจบการขึ้นโครงแล้วจ้า รีดดินโพลิเมอร์ให้เป็นแผ่นนะครับ แล้วก็นำไปห่อเจ้าหนอนน้อยให้ทั่วทั้งตัวเลย แต่อย่ารีดให้ดินบางเกินไปล่ะ เดี๋ยวฟอยล์จะทะลุตัวงานเอานะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน จากนั้นผมใช้เครื่องมือปั้นใกล้ๆตัว เกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ผมใช้เครื่องมือปรับหน้าดินที่มีฟันเป็นซี่ๆ ขูดสลับฟันปลาเอา เพื่อให้ดินเรียบเนียนเสมอกันทั่วทั้งงานนะครับ เพราะการที่เราเกลี่ยดินให้ติดกันนั้น มันจะทำให้ผิวหน้าดินไม่เรียบเป็นคลื่นๆนะ เครื่องมือปรับหน้าดินจะตอบโจทย์ที่สุดในขั้นตอนนี้นะ พอได้องค์รวมแล้ว ผมก็ทำการแบ่งสัดส่วนบนใบหน้าน้องหนอนน้อยกันได้เลยนะครับ ใช้เครื่องมือปั้นขีดเบาๆพอนะ ให้พอมองเห็น พอกดินที่เป็นส่วนของปากเข้าไป จากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งของเรานั่นแหละ เกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันกับตัวงานเลยนะ เติมคางให้น้องหนอนกันด้วยนะ วิธีการปั้นก็จะเหมือนกับคลิปสอนปั้นหน้าอนิเมะที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ยังไงลองย้อนกลับไปดูคลิปกันได้เลยนะ เราก็นำดินโพลิเมอร์ที่เป็นแผ่นมาแปะเพื่อทำหน้าผากให้น้องกัน ไม่งั้นหน้าผากของน้องก็จะไม่โหนกนูนนะครับ ผมใช้ด้ามพู่กันคลึงตัวดินให้เป็นเนื้อเดียวกันได้นะ ใช้เครื่องมือปรับหน้าดินขูดตัวงานทั้งหมดอีกครั้งเพื่อให้หน้าดินเสมอกันนะครับ ทำดินให้เป็นเส้นหนาพอสมควรแล้ววางแปะไปที่ต้นคอของน้องหนอนเพื่อทำให้เป็นร่องรอยย่นที่ต้นคอนะครับ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วใช้เครื่องมือปั้นเกลี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกัน ปั้นวงรีเพื่อทำในส่วนของลูกตาขาวนะครับนำมาแปะไว้บนหน้าระหว่างคิ้วกับปากนะเกลี่ยดินให้เข้ากัน แล้วใช้เครื่องมือปรับหน้าดินขูดเพื่อให้ดินเรียบเสมอกันนะครับ ใช้เครื่องมือปั้นสเตนเลสกดกึ่งปาดให้เป็นรูปของดวงตาน้องหนอนนะ ปาดให้ทั่วทั้งรอยนูนของดวงตาที่เราปั้นขึ้นมานะครับ และใช้ด้านสันของเครื่องมือ ปาดให้เกิดความโค้งมนของขอบตานะ ใช้เครื่องมือรีดเส้นดินหาซื้อได้ในเน็ตเลยนะครับ รีดออกมาเป็นเส้นแล้วนำเส้นที่ได้ ไปทำให้แบนอีกทีนึงเพื่อทำเปลือกตากันนะ นำดินที่รีดแล้วมาแปะไว้เหนือบริเวณขอบตาของน้องหนอนได้เลย และใช้เครื่องมือปั้นเกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับ ผมใช้เครื่องมือจากหัวเข็มหมุด ในการลากเส้นเพื่อให้เป็นรูปปากนะครับ ผมวาดหน้าให้ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยนะตามสไตล์ของหนอนหนังเลย ต่อมาใช้เครื่องมือขูดดินออกมาจากปากที่เราขีดเพื่อกั้นกำหนดบริเวณไว้ได้เลยนะ ใช้เครื่องมือหัวเข็มวาดลิ้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือสำหรับขูดดินออก แต่ว่าเว้นในส่วนของลิ้นเอาไว้หน่อยนะ แล้วใช้เครื่องมือสแตนเลสเกลี่ยในส่วนของลิ้นให้กลมนูนออกมาจากด้านในของปากนะ ในส่วนของวิธีการทำริมฝีปากนะ ผมก็รีดดินให้เป็นแผ่นมาอย่างเช่นเคยนะครับ จากนั้นแปะไปเหมือนกับริมฝีปากด้านบน และใช้เครื่องมือปั้นเกลี่ยดินให้เข้ากัน ต่อมาเอาเครื่องมือสำหรับขูดเก็บงานในส่วนของขอบปากให้มีความเป็นสันมากขึ้นเนาะ เมื่องานโดยรวมออกมาเป็นที่พอใจแล้ว ผมก็ใช้เครื่องมือปรับสภาพหน้าดิน ขูดให้ดินเสมอกันทั้งหมดอีกครั้งนะครับ นำโพลิเมอร์ softener หยดลงบนพู่กัน และทาให้ทั่วตัวงานเลยนะครับ เพื่อความเรียบเนียนของชิ้นงาน และสามารถลบรอยนิ้วมือที่เกิดจากการจับดินได้ด้วยนะ เมื่อเตรียมตัวงานพร้อมแล้ว นำงานไปอบให้สุกต่อไปได้เลยนะครับ มาเริ่มปั้นส่วนของใบหน้าพี่ท็อปกันเลยดีกว่า ปั้นดินให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วกดลงกับโต๊ะ เพื่อทำคางให้กับโมเดลของเรานะ ใช้นิ้วแต่งคางและโครงหน้าให้เป็นรูปทรงตามที่เราออกแบบไว้เลยนะ นำหัวที่ปั้นเสร็จแล้วไปทาบกับตัวน้องหนอนได้เลยนะ แล้วก็กดให้ได้มุมที่จะนำหัวมาติดเมื่อจบงานนะครับ ทำการตีสเกลบนใบหน้าให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เครื่องมือปั้นกดลงไปเพื่อทำเบ้าตา และปั้นดินให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วใส่ไปในเบ้าตาให้ปูดขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็ทำการเกลี่ยดินเข้าด้วยกัน ทำการเติมหน้าผากเข้าไปด้วยการปั้นดินให้เป็นแผ่น แล้วแปะลงไป เกลี่ยงานทั้งหมดให้เรียบด้วยเครื่องมือปั้นนะครับ พร้อมกับปั้นดั้งจมูกและปลายจมูกเพิ่มเข้าไปด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจผมได้ทำคลิปสอนปั้นหน้าคนไว้แล้ว ยังไงลองไปศึกษาจากคลิปเก่าได้เลยนะครับ ผมทำดินเป็นแผ่นวงกลม และนำมาแบ่งครึ่งเพื่อทำเปลือกตานะครับ พยายามตัดให้เท่ากัน แล้วนำไปติดทาบบนใบหน้า และทำการเกลี่ยดินบริเวณเปลือกตาด้านบนทั้งสองข้าง ในเวลาปั้นนั้นควรมองภาพสเก็ตไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้ผมเติมแก้มเข้าไปเพื่อให้ใกล้เคียงกับตัวจริงมากที่สุด ตอนนี้เราก็พยายามเก็บดีเทลบนใบหน้าให้ได้ใกล้เคียงกับภาพสเก็ตของเรามากที่สุดนะครับ ผมจะค่อยๆเติมคางเข้าไปจากการปั้นดินเป็นวงกลม เกลี่ยดินให้เข้ากัน และปั้นดินเป็นเส้นเพื่อให้ส่วนของริมฝีปากทั้งบนและล่างนะครับ ในส่วนของการปั้นจมูกคนนะ ให้เราเติมปีกจมูกเข้าไปด้วยการปั้นดินเป็นก้อนกลมๆและเกลี่ยให้เข้ากัน และเอาเครื่องมือปั้นซิลิโคนจิ้มเพื่อทำรูจมูกได้อีกทีหนึ่งเนาะ ในการปั้นปากที่กำลังแสดงอารมณ์นั้น เทคนิคส่วนตัวของผมก็คือการปั้นหน้าแบบปกติให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นเอาเครื่องมือปั้นเจาะที่ปากไปเลย แล้วถ่างมันออกจากกัน แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดที่เสียไป หรือเพิ่มเติมรายละเอียดอื่นๆ เช่น ฟัน ลิ้น เข้าไปทีหลังนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะ จะบอกให้ ในการทำคิ้วก็ทำดินที่รีดเป็นแผ่นแบนนั่นแหละ มาตัดให้เป็นทรงคิ้วนะครับ แล้วเอาเครื่องมือหัวเข็มของเราซอยทีๆให้เป็นเส้นเลย บี้ดินให้แบนให้ใกล้เคียงกับรูปหูที่สุดนะ จากนั้นนำใบหูไปแปะไว้ที่หน้าที่เราปั้นขึ้นมาเลย จากนั้นเราใช้ Art Knife นะครับ มาตัดแต่งหูให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือหัวเข็มร่างรายละเอียดของใบหูเอาไว้ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือค่อยๆขูดดินออกมาทีละน้อยนะครับ และใช้เครื่องมือปั้นกดให้ได้ใบหูที่เราต้องการเลยนะครับ เทคนิคง่ายๆ ถ้านึกไม่ออกให้ถ่ายรูปใบหูตัวเองมาเป็นแบบก็ได้นะ ผมทำการทาโพลิเมอร์ softener ลงไปบนหัวที่อบแล้วนะครับ และรีดดินโพลิเมอร์ให้เป็นแผ่น ตัดให้ได้รูปทรงของผมให้เป็นช่อเป็นช่อ แล้วติดเข้าไปบนหัว จากนั้นก็ใช้เครื่องมือสแตนเลสในการเกลี่ยดินให้ผมติดกันเป็นช่อนะครับ เราตัดลวดเบอร์เล็กให้เป็นกระดูกแขน1ชิ้นนะครับ แล้วก็นิ้วอีก5ชิ้น ทั้งหมดนำมามัดรวมกันด้วยด้าย แล้วหยอดกาวร้อนลงไป แล้วทำการจัดท่าทางของแขนตามที่เราอยากได้เลยนะครับ เรานำดินโพลิเมอร์มาพอกบางๆในส่วนของแขน นิ้ว แล้วจัดการเป่าด้วยปืนลมร้อน เพื่อให้หน้าดินพอแข็ง จะเป็นจุดให้ดินเราเกาะยึดติดกับผิวได้ง่ายขึ้นนะครับ แตะดินให้เป็นรูปร่างของมือ และทำการเก็บรายละเอียดต่างๆ ถ้าเรานึกไม่ออก ก็วิธีเดิมนั่นแหละครับ คือถ่ายรูปมือของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็ดูรายละเอียดตามกันไปเลยเนาะ ปั้นตามเหมือนวาดรูปนั่นแหละ ง่ายมาก มาถึงขั้นตอนทำสีกันแล้วนะครับ ผมได้เปิดโคมไฟเพื่อจำลองทิศทางของแสงที่เข้ามาบนตัวหุ่นนะ แล้วทำการถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อดูแสง ตำแหน่งตามลูกศรที่ผมชี้ไปเลย ทำการพ่นสีเขียวหลักเข้าไปก่อนนะครับ พ่นให้เต็มพื้นที่เลย ผสมสีเขียวหลักและสีเขียวเข้มเข้าไป เจือด้วยทินเนอร์ผสมสี เพื่อทำให้การพ่นสีแบบไล่น้ำหนักทำได้ง่ายขึ้น พ่นไปตามตำแหน่งเงาของภาพถ่ายที่เรากำหนดไว้ได้เลยนะครับ ตามที่ลูกศรชี้ไว้นะ ส่วนไฮไลท์ผมก็ใช้วิธีเดียวกันนั่นแหละ แต่ผมแค่ผสมสีเขียวหลักกับสีเหลืองเข้าไป แล้วก็พ่นในจุดที่มันโดนแสงนั่นเอง ในส่วนการพ่นสีใบหน้า หลังจากเราพ่นสีเบสเสร็จแล้ว เราก็ทำการพ่นเงาบนใบหน้าตามตำแหน่งที่ผมชี้ลูกศรไว้ให้ดูเลยนะครับ พอได้สีที่เราต้องการแล้ว เราก็มาเก็บรายละเอียดที่เหลือบนใบหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กหน่อยในการเขียนนะครับ ส่วนบริเวณผมก็ทาสีดำไปนั่นแหละ แต่แนะนำว่าทาสีแต่ละชั้นบางๆนะครับ อย่าใจร้อน ทาชั้นแรกไม่เต็มก็ค่อยๆทาต่อไป พอสีเต็มตามที่เราต้องการแล้ว ให้เราเติมไฮไลท์ผมสีน้ำตาลเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราเริ่มมาเก็บ detail สุดท้ายที่เหลือของน้องหนอนกันเลย หลักๆจะเหลือการวาดดวงตาเนาะ ผมก็ร่างดวงตาของน้องหนอนด้วยดินสอไว้ก่อน ผมก็เริ่มลงสีน้ำเงินเข้มเข้าไปเป็นสีชั้นแรกนะครับ ตามด้วยสีฟ้าอ่อน สีขาวและวาดตาดำลงไป แล้วจบท้ายด้วยการตัดเส้นดวงตาด้วยพู่กันอีกทีนึงเนาะ ผลงานที่สำเร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ไปชมกันได้เลย
ภาพยนตร์ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอ คุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าแต่สำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปปั้นโมเดลหนอนหนัง ไม่รู้ว่าจะถูกใจพี่ท้อปหนอนหนังหรือเปล่านะ และเพื่อนๆล่ะ ชอบดีไซน์น้องหนอนของผมหรือเปล่า คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ